เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
พร้อมเลย
โอ้โห
แบบมาไวมากเดี๋ยวให้ละแกนเดี๋ยว มาเรียนก่อนฝรั่งเลย
ฝรั่งเขายัง เมื่อกี้เรานับ1 2 3ไม่ถูกครับฝรั่งเขาไม่รู้ว่า1 2 3คืออะไร
One two three
ถ้าเกิดว่า
มันต้อง one two three
ผมขอแนะนำเลยนะฮะ
One two three Yeah, you have to say one two three not 1 2 3
แต่ว่าผมขอแนะนำก่อนเมื่อกี้คุณดีนะฮะ ตอนนี้เปิดร้านขายหอยอยู่หอยสเตชันไปอุดหนุนกันได้นะฮะ กินแล้วพลังเยอะอย่างนี้นะฮะ
ไม่โอเคเลยคุณต้อง one two three ฮะ
เอาใหม่
คุณมา1 2 3ไม่ได้นะฮะ
เมื่อกี้ผมฟังไม่รู้เรื่องฮะ1 2 3คืออะไรฮะ
ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย
ขออภัยขออภัยขออภัยไม่ทีมผมโอท็อปไงผมขอเป็นไทย
ทีมผมหน้างงกันเป็นแถวเลย
เอาใหม่ใหม่ใหม่ again again please again please
โอเค
One more one
One more time.
One more one more
โอเค Are you ready?
One
3 2 1
One ready?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณรอลูกทีมผมแป๊บหนึ่งนะฮะผมคุณอาจจะ1 2 3อย่างเดียว
ทีมผมอ่ะได้เสียเปรียบอยู่
แป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่พร้อมนะ
One
เดี๋ยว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 โอเค Are you ready? โอเคผมนับเองผมนับเอง
ผม
ผมนับเอง
One
เดี๋ยวทุกคนเตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมนะฮะ
Ready?
One two three go!